นี่ไม่ใช่ภาพจากสมรภูมิรบในดินแดนห่างไกล แต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นบนแผ่นดินไทย ในบ้าน ในโรงพยาบาล ในร้านค้า ที่ซึ่งความสงบสุขควรจะดำรงอยู่ เมื่อกระสุนปืนใหญ่จากประเทศเพื่อนบ้าน ถูกยิงข้ามพรมแดนมาโดยไม่เลือกเป้าหมาย และพรากชีวิตของผู้บริสุทธิ์ไปตลอดกาล มันได้ข้ามเส้นแบ่งที่สำคัญที่สุด เส้นแบ่งระหว่างการปะทะกับการสังหาร และเส้นแบ่งระหว่างทหารกับอาชญากร และเมื่อมีอาชญากรรมเกิดขึ้น ก็ย่อมต้องมีผู้รับผิดชอบ ไม่ใช่แค่พลทหารผู้เหนี่ยวไก แต่คือผู้ที่อยู่บนยอดสูงสุดของสายการบังคับบัญชา ผู้ที่ออกคำสั่ง ยินดีต้อนรับสู่ถอดรหัสเงามืด Dark Decode TH วันนี้เราจะมาถอดรหัสอาชญากรรมสงครามที่เกิดขึ้น สืบสวนจากหลักฐานเพื่อชี้ตัวผู้สั่งการ และวิเคราะห์ว่าความยุติธรรมสำหรับเหยื่อชาวไทย จะสามารถเดินทางข้ามพรมแดนไปถึงตัวของฮุนเซนและฮุนมาเนตได้หรือไม่
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นณชายแดนไทยกัมพูชา บริเวณช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี พื้นที่ที่เคยตึงเครียด แต่ควรจะปลอดภัยขึ้นแล้ว ชุดปฏิบัติการลาดตระเวนของทหารไทยกำลังทำหน้าที่ของตนตามปกติ ในดินแดนที่เป็นอธิปไตยของประเทศไทยอย่างชัดเจน ในขณะที่ก้าวเดินไปข้างหน้า หนึ่งในทหารหนุ่มของเรา ได้เหยียบลงบนสิ่งที่มองไม่เห็น วินาทีนั้น อนาคตของเขาก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ขาข้างหนึ่งต้องสูญเสียไปให้กับอาวุธที่ประชาคมโลกได้ตราหน้าว่าเป็นอาวุธของคนขี้ขลาด นี่ไม่ใช่เหตุการณ์แรก และอาจไม่ใช่ครั้งสุดท้าย แต่ครั้งนี้มันแตกต่างออกไป เพราะมันเกิดขึ้นในพื้นที่สีเขียว พื้นที่ที่เคยผ่านการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเก่า จนได้รับการรับรองว่าปลอดภัย การปรากฏตัวของกับดักมรณะชิ้นนี้ จึงเป็นสิ่งผิดปกติอย่างร้ายแรง มันคือของใหม่ที่ถูกใครบางคนลักลอบนำมาวางไว้ด้วยเจตนาร้าย และเรื่องราวก็บานปลายไปสู่จุดที่เลวร้ายที่สุด เมื่อการปะทะตามแนวชายแดนได้แปลเปลี่ยนเป็นการโจมตีแผ่นดินแม่ของเราอย่างเต็มรูปแบบ กระสุนปืนใหญ่และจรวดหลายลำกล้อง BM-21 จำนวนมาก ถูกยิงข้ามพรมแดนเข้ามา เป้าหมายของมันไม่ใช่ที่มั่นทางทหาร แต่กลับเป็นใจกลางชุมชนในฝั่งไทย โรงพยาบาล โรงเรียน และร้านสะดวกซื้อ สถานที่ที่เต็มไปด้วยพลเรือนผู้บริสุทธิ์ ซึ่งอยู่ห่างจากแนวปะทะไกลถึง 20 กิโลเมตร ผลลัพธ์คือ โศกนาฏกรรม ประชาชนไทยเสียชีวิต หนึ่งในนั้นคือเด็ก อนาคตของชาติที่ต้องดับสิ้นไป เพราะการกระทำที่ไร้ซึ่งมนุษยธรรม ท่ามกลางความโศกเศร้า รัฐบาลกัมพูชาได้ออกมาปฏิเสธ โดยอ้างว่าเป็นการป้องกันตัว และโยนความผิดว่าไทยเป็นผู้เริ่มก่อน แต่ความจริง หลักฐานที่อยู่บนพื้นดิน และหลักฐานทางโซเชียลมีเดียต่างๆ กำลังจะมัดตัวผู้กระทำผิดอย่างแน่นหนา
หน่วยงานด้านความมั่นคงของไทยได้เข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุอย่างละเอียด และได้ค้นพบหลักฐานสำคัญที่หักล้างคำปฏิเสธของกัมพูชาได้อย่างสิ้นเชิง หลักฐานชิ้นที่ 1 สภาพและชนิดของกับระเบิด กับระเบิดที่ทหารไทยเหยียบเป็นกับระเบิดใหม่ ไม่ใช่ของเก่าตกค้าง และเป็นทุ่นระเบิดรุ่น PMN2 ของรัสเซีย ซึ่งกองทัพไทยไม่เคยมีและไม่เคยใช้ แต่กองทัพกัมพูชากลับมีใช้งานอย่างแพร่หลาย หลักฐานชิ้นที่ 2 สถานะของพื้นที่ พื้นที่ที่เกิดเหตุคือพื้นที่สีเขียวที่ผ่านการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเก่า จนได้รับการรับรองว่าปลอดภัยแล้ว การมีกับระเบิดใหม่โผล่ขึ้นมา จึงมีคำอธิบายได้เพียงอย่างเดียว คือการลักลอบนำมาวางใหม่ และหลักฐานชิ้นที่ 3 ที่ชี้ไปยังผู้บัญชาการสูงสุด ในขณะที่การโจมตีพลเรือนไทยกำลังดำเนินไป สื่อของกัมพูชาได้เผยแพร่ภาพของสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซน ในฐานะประธานองคมนตรีกำลังประชุมวางแผนการรบอย่างเคร่งเครียด โดยมีการกางแผนที่ทางทหารขนาดใหญ่เต็มโต๊ะ และพลเอกฮุนมาเนตในฐานะนายกรัฐมนตรีและผู้บัญชาการฐานสูงสุดเป็นผู้สั่งการ ภาพเหล่านี้ไม่ใช่ภาพของผู้นำที่ต้องการสันติภาพ แต่มันคือภาพของผู้บัญชาการสูงสุดในห้องบัญชาการรบ ที่กำลังควบคุมและสั่งการปฏิบัติการทั้งหมด และนี่คือหลักฐานชิ้นสำคัญ ที่จะผูกมัดพวกเขาทั้งคู่เข้ากับอาชญากรรมที่เกิดขึ้นตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศ
แม้แต่ในสงครามก็ยังมีกฎหมาย
กฎหมายที่ถูกสร้างขึ้นจากซากปรักหักพัง และความโหดร้ายของสงครามโลก นั่นคือกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ International Humanitarian Law หรือ IHL และหัวใจของมันคือ อนุสัญญาเจนีวา กฎหมายนี้ไม่ได้ห้ามการทำสงคราม แต่ได้ขีดเส้นแบ่งที่ชัดเจน ระหว่างการกระทำที่จำเป็นทางทหาร กับความป่าเถื่อน เส้นแบ่งระหว่างนักรบ กับอาชญากรสงคราม และนี่คือเส้นแบ่งที่กองทัพกัมพูชา ภายใต้การบัญชาการของฮุนเซน และฮุนมาเนตได้ก้าวข้ามมาอย่างชัดแจ้ง การละเมิดข้อที่ 1 การโจมตีเป้าหมายพลเรือน Attacking Civilian Objects หลักการที่สำคัญที่สุดของกฎหมายสงครามคือ หลักการแยกแยะ ทหารต้องแยกแยะระหว่างเป้าหมายทางทหารกับพลเรือน การจงใจยิงปืนใหญ่ใส่โรงพยาบาล โรงเรียน หรือร้านสะดวกซื้อ คือการละเมิดหลักการนี้อย่างชัดเจนที่สุด มันคืออาชญากรรมสงคราม การละเมิดข้อที่ 2 การโจมตีโดยไม่เลือกเป้าหมาย Indiscriminate Attacks จรวดหลายลำกล้องอย่าง BM-21 ไม่ใช่อาวุธแม่นยำสูง การยิงอาวุธชนิดนี้เข้าใส่เขตชุมชนที่อยู่ห่างไกล คือการโจมตีแบบปูพรมที่ไม่สนใจว่าใครจะเสียชีวิต ซึ่งเป็นสิ่งต้องห้ามอย่างเด็ดขาด การละเมิดข้อที่ 3 การละเมิดสนธิสัญญาออตตาวา Violation of Ottawa Treaty การลอบนำทุ่นระเบิดสังหารบุคคล PMN2 มาวางใหม่ในดินแดนไทย คือการละเมิดพันธกรณีที่กัมพูชาให้ไว้ต่อชาวโลก ว่าจะไม่ใช้และโอน อาวุธที่ไร้มนุษยธรรมชนิดนี้อีกต่อไป เมื่อรวมการกระทำทั้งหมดเข้าด้วยกัน มันจึงไม่ใช่การปะทะตามแนวชายแดนอีกต่อไป แต่มันคือการก่ออาชญากรรมสงครามอย่างเป็นระบบ
หลายคนอาจจะคิดว่าการจะนำผู้นำประเทศมาขึ้นศาลโลกนั้น เป็นเรื่องเพ้อฝัน เป็นไปไม่ได้ในโลกแห่งความเป็นจริง แต่ประวัติศาสตร์ได้พิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่า กฎหมายนั้นอยู่เหนือทุกคน และนี่คือตัวอย่างของอาชญากรสงคราม ที่เคยคิดว่าตนเองจะลอยนวล แต่สุดท้ายก็ต้องจบชีวิตลงในห้องขัง จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดคือ การพิจารณาคดีนูเรมเบิร์ก หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ซึ่งเหล่าผู้นำนาซีเยอรมันผู้โหดเหี้ยม ถูกลากตัวมาขึ้นศาล การกระทำของพวกเขาในค่ายกักกัน ถูกตีแผ่ให้โลกได้รับรู้ และคำตัดสินประหารชีวิตในวันนั้น ได้สร้างบรรทัดฐานที่สำคัญว่า แม้สงครามจะจบลง แต่ความยุติธรรมต้องไม่จบตาม ประวัติศาสตร์ได้จารึกชื่อของสโลโบดาน มิโลเชวิช อดีตประธานาธิบดียูโกสลาเวีย ในฐานะประมุขของรัฐคนแรก ที่ถูกดำเนินคดีในข้อหาฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ ขณะยังอยู่ในตำแหน่ง แม้ว่าเขาจะเสียชีวิตในห้องขังไปก่อนที่จะมีคำตัดสิน แต่การที่ผู้นำสูงสุดของประเทศ ต้องมานั่งในคอกจำเลยที่ศาลโลก ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าตำแหน่งประธานาธิบดีไม่ใช่เกราะคุ้มกันอาชญากรสงคราม หรือในกรณีของนักฆ่าแห่งบอสเนีย รัตโก มัลลาดิช นายพลผู้สั่งการสังหารหมู่ที่สเรเบนิซา เขาเคยคิดว่าตัวเองจะรอด และสามารถหลบหนีความยุติธรรมได้นานถึง 16 ปี แต่สุดท้าย กฎหมายก็ตามตัวเขาจนพบ และคำตัดสินจำคุกตลอดชีวิต คือบทสรุปที่สาสม มันคือข้อพิสูจน์ว่า ไม่ว่าจะนานแค่ไหน อายุความของอาชญากรรมสงครามไม่มีวันหมด แม้แต่ในทวีปแอฟริกา อดีตประธานาธิบดีไลบีเรียอย่างชาลส์เทเลอร์ ก็ไม่อาจรอดพ้น เขาถูกตัดสินจำคุก 50 ปี ไม่ใช่เพราะเขาสั่งฆ่าโดยตรง แต่เพราะเขาให้การสนับสนุนกลุ่มกบฏที่โหดร้าย เพื่อแลกกับเพชรเลือด นี่คือการสร้างบรรทัดฐานว่า ผู้ที่อยู่เบื้องหลัง และผู้ที่ให้การสนับสนุนอาชญากรรม ก็มีความผิดไม่ต่างจากผู้ลงมือ บรรทัดฐานเหล่านี้คือสิ่งที่รอคอย ผู้ที่ก้าวข้ามเส้นแบ่งแห่งมนุษยธรรม
การสังหารพลเรือนไทยในครั้งนี้ ได้ยกระดับความขัดแย้งไปสู่จุดที่ไม่อาจหวนกลับ มันได้เปลี่ยนจากการปะทะกันของทหาร ไปสู่การก่ออาชญากรรมสงคราม ที่มีกฎหมายระหว่างประเทศรองรับอย่างชัดเจน แม้กระบวนการยุติธรรมในเวทีโลกจะเชื่องช้า และเต็มไปด้วยการเมือง แต่มันก็มีอยู่จริง บาดแผลและความสูญเสียของคนไทยในครั้งนี้ จะต้องไม่เงียบหายไป หลักฐานทุกชิ้น คำวิจารณ์ทุกคำ จะต้องถูกรวบรวมและบันทึกไว้ เพื่อรอวันหนึ่ง ที่ผู้สั่งการสูงสุดอย่างฮุนเซนและฮุนมาเนตจะต้องถูกลากตัวมายืนต่อหน้าศาล ไม่ใช่ในฐานะผู้นำ แต่ในฐานะอาชญากรสงคราม และรับโทษในสิ่งที่พวกเขาได้ทำลงไป เพราะนี่คือหนทางเดียวที่จะสร้างความยุติธรรมให้กับผู้ที่จากไป และประกาศให้โลกรู้ว่า ชีวิตของคนไทยไม่ใช่สิ่งที่จะถูกรังแกได้โดยไม่ต้องรับโทษ
สุดท้ายนี้ ทีมงานถอดรหัสเงามืด Dark Decode ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อครอบครัวของประชาชนและเด็กผู้บริสุทธิ์ทุกท่าน ที่ต้องสูญเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ที่โหดร้ายครั้งนี้ ความสูญเสียของท่านคือความเจ็บปวดของคนทั้งชาติ และเราจะไม่มีวันลืมเลือน และขอส่งกำลังใจทั้งหมดที่เรามีไปยังทหารหาญทุกนายที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อย่างกล้าหาญเพื่อปกป้องอธิปไตยของเราอยู่ ณ แนวหน้า ท่านคือรั้วของชาติ คือความภาคภูมิใจของเรา และเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ทุกท่านจะปฏิบัติภารกิจได้อย่างปลอดภัย และได้กลับบ้านมาหาครอบครัวที่รักโดยเร็วที่สุด คุณคิดว่าประเทศไทยควรจะผลักดันเรื่องนี้ไปให้ถึงที่สุดในเวทีโลกหรือไม่ ร่วมแสดงความคิดเห็นและส่งกำลังใจให้พี่น้องชาวไทยและทหารของเราได้ในคอมเมนต์ และหากคุณเชื่อในพลังของความจริง อย่าลืมกดติดตามช่องถอดรหัสเงามืด Dark Decode สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ